ว่าค่าใช้จ่ายพระวัดออกให้ทั้งหมดเนี่ยฉะนั้น เขาว่าอยู่ฟรีกินฟรีสอนธรรมะให้ฟรี ชีวิตในบั้นปลายเขาจะได้สบายก็คือไม่เดือดร้อนเนี่ยฉะนั้นท่านที่ สนใจอยากจะได้ของมีจำนวนจำกัดก็อยากให้โยมสนใจติดต่อ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ว่าสนใจติดต่อมายัง watbantung เสรี ประการใดก็คุยกันและโยมก็จะรู้เหตุผลความเป็นมาหรือว่าท่านใดมีศรัทธาอันสูงล้นอยากที่จะช่วยเหลือนำไปมอบแก่ ญาติสนิทมิตรสหายในวันเกิดวันแต่งงานวันสำคัญอะไรก็แล้วแต่อันเป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ช่วยกัน ต่อเยื่อต่อใยในการที่เราจะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเนี่ยฉะนั้น ญาติโยมฟังรายการนี้แล้วก็อยากให้ ติดต่อสอบถามหรือว่าช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุนอันเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง เนี่ยฉะนั้นรายการสุดท้ายของวันนี้อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมท่านผู้ชมรายการแสงธรรมนำชีวิตว่าวันต่อไปเราจะนำผู้ที่มีประสบการณ์มาสนทนาธรรมะกันให้ญาติโยมได้รับ ฟังได้รับผลประโยชน์ข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ให้เกิดผลดีแก่เราในการที่จะอยู่ครองชีวิตให้มีความสุขความเจริญเราจะทำอย่างไรเนี่ยสำหรับวันนี้ขอความสุขความเจริญ สิ่งใดที่โยมหวังที่อยู่ในความถูกต้องดีงามอยู่ในธรรม จงมีความสำเร็จในสิ่งนั้นและจงเจริญด้วยจตุรพิพิธพรธรรมคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดไปเจริญพร